สีหสูตร พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เวลาเย็นพญาราชสีห์ออกจากที่อาศัยบิดกายจำเลืองดูรอบๆทั้งสี่ทิศบรรลือสีหนาทสามครั้งแล้วหลีกไปหาเหยื่อโดยมากพวกสัตว์เดรัจฉานทุกหมู่เหล่าได้ยินเสียงราชสีห์บรรลือสีหนาทย่อมถึงความกลัวหวาดหวั่นและสะดุ้ง สัตว์พวกที่อาศัยอยู่ในโพรงก็หลบเข้าโพรงพวกที่อาศัยอยู่ในน้ำก็ดำลงน้ำพวกที่อาศัยอยู่ในป่าก็หนีเข้าป่าพวกสัตว์ปีกก็บินขึ้นสู่อากาศแม้พญาช้างของพระมหากษัตริย์ผูกไว้ด้วยเชือกอย่างมั่นคงในหมู่บ้านตำบลและเมืองหลวงก็ตัดทำลายเครื่องผูกเหล่านั้นจนขาดตกใจกลัวถ่ายมูดโคดหนีไปทางใดทางหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายพญาราชสีห์มีฤทธิ์มากอย่างนี้มีศักดิ์มากอย่างนี้มีอานุภาพมากอย่างนี้ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดตถาคตอุบัติขึ้นในโลกเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยตนเองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะไปดีรู้แจ้งโลกเป็นสารถีผู้ฝึกควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้มีพระภาคแสดงธรรมว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอย่างนี้ความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอย่างนี้เมื่อนั้นแม้เทพทั้งหลายที่มีอายุยืนมีวรรณะงดงามมีความสุขมากสถิตอยู่ในวิมานสูงเป็นเวลานานได้สดับพระธรรมเทศนาของตถาคตแล้วโดยมากต่างก็ถึงความกลัวหวาดหวั่นและสะดุ้งว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายได้ยินว่าพวกเราเป็นผู้ไม่เที่ยงแต่ได้สำคัญตนว่าเที่ยงเป็นผู้ไม่ยั่งยืนแต่สำคัญตนว่ายั่งยืนเป็นผู้ไม่คงที่แต่สำคัญว่าคงที่ท่านผู้เจริญทั้งหลายได้ยินว่าพวกเราก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนไม่คงที่เกี่ยวเนื่องอยู่ในสากยะ ภิกษุทั้งหลายตถาคตก็อย่างนั้นเหมือนกันมีฤทธิ์มากอย่างนี้มีศักดิ์มากอย่างนี้มีอานุภาพมากอย่างนี้กว่าโลกและทั้งเทวโลก ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายขันธวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเจ็ดอาตมาภาพขออำนวยพร